ขอกราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจาก อาจารย์แบงค์นะทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพูดคุยธรรมะให้ได้รับฟังกัน เราจะสามารถเป็นพระโสดาบันได้ไหมในชาติปัจจุบันนี้ แล้ว เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วใกล้จะเข้า ความเป็นพระโสดาบันแล้วจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไร ก็มาฟังคลิปนี้กันนะครับทุกท่าน จะได้นำไปประพฤติปฏิบัตินั่นเองนะครับ พระโสดาบันเนี่ย เป็นผู้ที่ ละ สังโยชน์ทั้งสามก็คือ ละความสงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัยออกเสียได้ เช่นทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือ ไม่มีความสงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัยอีกต่อไป เชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง แล้วก็ ไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันอื่นว่าเป็นสาระนะ นับถือแต่เพียง คุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสาระ ส่วนอันที่สองศีลไม่ด่างพร้อยนั่นเอง ศีลห้าบริสุทธิ์นั่นเอง ส่วนที่สาม ก็คือ ออกจากสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิคือความหมายอะไร สักกายทิฏฐิก็คือความเห็นผิดนั่นเอง ความเห็นผิดการเข้าใจว่ามีตัวมีตนว่ามีอัตตา ที่แท้จริงเป็นเพียงนามสมมุติว่าเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง การเข้าใจผิดก็หมายถึงว่าการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง การออกจากสักกายทิฏฐิหมายถึงว่าออกจากความเห็นผิดการเข้าใจถูก พระโสดาบันก็สามารถเป็นได้ในชาติปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ที่ได้ความเป็นพระโสดาบันนั้นก็หมายความว่า เป็นผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นอาการอย่างไร ก็มองเห็นสภาพการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป ของไตรลักษณ์นั่นเองอนิจจังความไม่เที่ยงแท้ทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน นั่นเองประมาณนี้ แล้วพระโสดาบันก็จะมี กุศลกรรมนบท10ด้วยนะ ความเป็นพระโสดาบันก็จะเป็นอย่างนี้ กุศลกรรมนบท10ก็จะไม่เสื่อม เมื่อจะมีความเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรเมื่อเข้าใกล้แล้วจะรู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำมากกว่าเดิม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคล้ายๆใจมันนิ่งใจมันสงบกว่าเดิม จากขณิกสมาธิเป็นสมาธิแบบเด็กตั้งไข่ สมาธิก็จะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิก็หมายถึงว่า สมาธิเริ่มจะตั้งมั่นแล้ว อาจจะ จิตอาจจะส่งออกนอกแต่ออกนอกก็กลับ มาสงบ เริ่มจะเข้าไปสู่อัปปนาก็เข้าไปสู่ความเป็นฌานฌานที่หนึ่งก็คือปฐมฌาน จะรู้สึกว่ารักษาศีลได้ดียิ่งขึ้น รักษาศีลได้ง่ายยิ่งขึ้นความเป็นพระโสดาบันจะเป็นอย่างนี้ จิตใจเคยมีเมตตาก็จะมีเมตตามากขึ้น จะรู้สึกการให้อภัยได้ดียิ่งขึ้น รู้สึกว่าจิตใจมีเมตตามากกว่าเดิมรู้สึกว่าให้อภัยดีกว่าเดิม ความเป็นพระโสดาบันก็ จะเป็นไปประมาณนี้นะสำหรับ ให้เราสังเกตดูตัวเองว่าเราจะได้ความเป็นพระโสดาบันไหมให้สังเกตดูตัวเองแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่า รักษาศีลได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน และตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเข้าสมาธิได้รวดเร็วยิ่งขึ้น พระโสดาบันเนี่ยไม่ต้องไปเข้าถึงฌานสี่นะ แค่ฌานหนึ่งนะฌานสองเนี่ยเข้าได้ก็ถือว่าเลิศแล้ว ต่อไปเรามาพูดถึงฌานสี่เนี่ยมันไม่ใช่ฌานของพระโสดาบันฌานสี่ก็จะเป็นฌานพวก พระสกิทาคามีพระอนาคามีท่านเข้ากัน ส่วนพระโสดาบันก็จะเข้าอยู่ประมาณปฐมฌานฌานสองนี่แหละประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็จะมีอาการก็คือว่า ก่อนอาจจะมีความรู้สึกร้อนในตัว อารมณ์ฉุนเฉียวใจมันก็จะเย็นยิ่งขึ้นใจมันก็จะเย็นชุ่มฉ่ำมากขึ้น เย็นมากกว่าที่ มันเคยเป็นมานั่นเอง บางคนก็จะบอกว่าเอ้ย ครูแบงค์พูดเพ้อเจ้อหรือเปล่าไปรู้ได้ยังไงเรื่องพระโสดาบันอะไรอย่างเงี้ย ครูแบงค์จะต้องบอกตามความเป็นจริงเลยนะว่าครูแบงค์เนี่ยไม่ได้ศึกษาจากตำราอะไรมาทั้งนั้น เรื่องความรู้สึกความเป็นพระโสดาบันนะครับ คนที่จะรู้ว่าเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างไรก็คือคนนั้นแหละได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วถึงได้รู้ถ้าไม่ได้ความเป็นพระโสดาบันก็จะไม่รู้หรอกว่าอาการพระโสดาบันเป็นอย่างไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปคำถามก็มีคำถามต่อมาว่าพระโสดาบันมีอารมณ์รักโลภโกรธหลง ไหม คำตอบก็คือมี เหมือนเดิมอาการรักโลภโกรธหลงเนี่ยมีแต่มีน้อยกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป โกรธก็เป็น โกรธอย่างธรรมดานะ โมโหก็เป็นโมโหอย่างธรรมดานะไม่อาฆาตแค้น หมายถึงว่ามีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอย่างเนี้ยเมื่อมีสติรู้ทัน เมื่อ มีสติกลับมาพิจารณาลมหายใจเข้าออกความโกรธอารมณ์โมโหก็ดับไปทันที อารมณ์ของพระโสดาบันจะเป็นอย่างนี้เป็นผู้ที่จดจ่อตรงต่อพระนิพพาน ตายไปไม่ต้องตกอบายภูมิ ตายไปไปสุคติ ผู้ที่ได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วก็ปิดอบายภูมิให้แก่คนที่รักด้วยนะ ก็คือมารดาและบิดาของตน ประมาณนี้ สารณะอื่นไม่มี มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะ พระโสดาบันจะเป็นแบบนี้ จะมีความรู้สึกร้อนแดดเหมือนคนทั่วไปไหม คำตอบก็คือ มี แต่มีน้อยกว่าไง คนทั่วไปอาจจะมีอาการร้อนแดดเป็น 80-90 แต่ผู้ที่ได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วจะร้อนแดดเหลือแค่ประมาณ 30-40% เท่านั้น เพราะว่ามันไม่มีเวทนาไม่มีผัสสะไง มันก็เลยไม่มีความรู้สึกตรงนั้น แต่ถ้าพูดถึงสกิทาคามีอนาคามียิ่งเย็นเข้าไปใหญ่ เย็นยิ่งกว่าความเป็นพระโสดาบันอีก สรุปแล้วเป็นพระโสดาบันได้ในชาตินี้ ชาติปัจจุบันนี้ฟังแล้วก็ นำไป พิจารณา เมื่อได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วบุคคลนั้นจะมีผิวพรรณใบหน้าที่ผ่องใส ผ่องใสมากกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป ถามว่าทำไมใบหน้าผ่องใสก็เพราะศีลมันบริสุทธิ์แล้ว จิตใจสะอาดบริสุทธิ์แล้ว คนเราเนี่ยเมื่อจิตใจหม่นหมอง ใบหน้าก็จะหม่นหมองไปตามเช่นเดียวกัน แต่ถ้าจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ใบหน้าก็จะผ่องใสเช่นเดียวกัน คำว่าผ่องใสอ่ะมันจะผ่องใสมากเลยนะ มากกว่าคนธรรมดาทั่วไป สาธุเจริญพร